ชาวเสาร์คะมาดูดวงรายเดือนประจำพฤษภาสองห้าหกหกนะคะ เริ่มจากพลังชีวิตของชาวเสาร์ก่อนนะ ชาวเสาร์พลังชีวิตตัวตนของคุณเองเนี่ย คุณเป็นคนที่ต้องเหนื่อยก่อนนะ ต้องเหนื่อย เพราะคุณรู้สึกว่ารับผิดชอบต่อคนอื่นอยู่เสมอนะคะ ในความคิดของคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคปัญหานะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยต่อสู้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าพลังชีวิตของคุณดี คุณมีความเป็นผู้นำและกล้าที่จะต่อสู้อยู่แล้ว อุปสรรคปัญหามันจะคลี่คลายได้ด้วยกาลเวลา และไม่ว่าจะมีอะไรนะคะ มันจะค่อยๆแก้ไขไปได้ คุณจะมีคนคอย support คุณได้ แต่ด้วยความที่คุณเป็นผู้นำมาแหละ คุณก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามีใคร support คุณนะคะ และพลังชีวิตของคุณก็ยังคงเป็นธาตุไฟกับธาตุลมนะ ดังนั้นคุณจะเป็นนักคิดและเป็นผู้นำอยู่เสมอนะ คุณมักจะทำงานได้อย่างมีระเบียบเรียบร้อย และการงานของคุณมีโอกาสก้าวหน้านะคะ มาดูในเรื่องของการงานก่อนละกันนะ การงานเนี่ยพี่บุ๊เห็นในไพ่เนี่ยในเดือนพฤษภาจริงๆแล้วจะมีการติดขัดอยู่นะคะ มันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณคิดนะ ไพ่เตือนแบบนี้นะคะว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยน อาจจะมีการโยกย้ายหรือจะต้องทำอะไรหลายอย่างนะคะ การทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ บางครั้งคุณอาจจะต้องยอมงอบางอย่าง คือเราจะต้องยอมเสียบางอย่างเพื่อไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ และถ้ามีการแข่งขันจริงๆแล้วคุณสามารถสำเร็จได้นะคะ โอกาสสำเร็จได้ถึงเป้าหมายได้ด้วย ช่วงต้นอาจจะติดขัดได้นะคะ และชาวเสาคะจริงๆแล้ว คุณเองก็สามารถมีที่ปรึกษาจะมีผู้หญิงคอยที่จะ back up ให้ความช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะคะ เมื่อไรที่คุณอ่อนล้าทางอารมณ์คุณจะมีคนคอยช่วยคุณอยู่เสมอ ขอให้คุณยึดมั่นในสิ่งนี้ไว้นะคะ การงานมันไม่ได้แย่มากหรอก มันจะมีการติดขัดจริง แต่มันเป็นการที่ต้องรอระยะเวลานะ แล้วคุณปรับเปลี่ยนนะคะ ช่วงที่ติดขัดก็ไปศึกษาอะไรแล้วปรับปรุงพัฒนา มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ได้เหนื่อยยากขนาดนั้น มาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยพี่บุ๊คไม่ได้เห็นเงินนะคะ แต่พี่บุ๊คเห็นเด็กที่มีน้ำใจที่จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะคะ การเงินเองบอกแบบนี้ดีกว่าว่าไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาหมายถึงคุณพอใจในสิ่งที่ตัวคุณมีอยู่แล้วนะ และคุณก็จะบอกว่าฉันบริหารจัดการเรื่องการเงินของฉันได้ ฉันรู้ว่าการเงินของฉันมันได้มาจากการทำงาน คุณก็เลยบอกฉันไม่สนใจหรอกการดูดวงฉันมั่นใจตัวเองนะคะหรือบางคนอาจจะนำเงินที่มีอยู่ไปดูแลเด็กหรือลูกที่คุณรักนะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินที่คุณจะเหนื่อยยากแต่คุณมีความสุขที่คุณได้ใช้เงินและบริหารการเงินนะคะมาในเรื่องของความรักนะชาวเสาร์ความรักของคุณพี่บุ๊เตือนแบบนี้ไพ่ Tower มันหมายถึงความใจร้อนนะคะก็ถ้าใครมีคู่ต้องระวังความใจร้อนนะคะแล้วคุณอาจจะมั่นใจว่าคุณอยู่ในลักษณะของผู้เป็นต่อเดี๋ยวเขาก็จะมาง้อคุณเองอะไรแบบนี้นะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณอยากต้องการเป็นอิสระอยากใช้ชีวิตอิสระอ่ะเออก็บางคนอาจจะแอบหนีแฟนไปเที่ยวซะด้วยซ้ำนะคะความรักสำหรับชาววันเสาร์ อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่สำหรับคุณนะเพราะพื้นฐานคุณแล้วเนี่ยคุณเป็นคนจริงจังกับความรักนะคะอ่ะถ้าพี่บุ๊คไม่อ่านว่าคุณเป็นคนจริงจัง อ่านแบบนี้ละกันว่าแฟนคุณอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นเด็กเอาแต่ใจในขณะที่คุณก็แบบจริงจังในเรื่องของความรักแฟนคุณอาจจะอยากให้ความรักมันรีแลกซ์มีความ happy อะไรแบบนี้นะจ๊ะก็ต้องลดตัวเองลงมาเป็นเด็กบ้างก็ได้นะชีวิตเราจะได้ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมากขึ้นนะคะมันจะต้องมีคนหนึ่งคนที่ยอมคนอีกคนหนึ่งคุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะเป็นคนที่ยอมเขาหรือจะให้เขายอมคุณนะคะคุณกล้าแตกหักไหมล่ะ ถ้ากล้านะ ไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะชาวเสาร์เขาดุอยู่เสมอนะคะเอาเป็นว่าพี่บุ๊คเป็นกำลังใจให้ค่ะ